ได้เฮือนใหม่สิก็บ่ได้มีบ่ผู้บ่าวมาจีบบ่ห้างบ่หมายจังซี่ได้
บ่มี บ่มี
เว้าอีหลี
คือเว้าอีหลีบ่ได้ตัวเด้
ว่าคนในบ้านนี่นะคนในบ้านแบบว่าหรือว่าคนบ้านอื่นไง
ในบ้านนี่ก็บ่มี
เนาะบ่มีเลย
โดยบ่มีเลย
<laughs> โอ้ อัน
แม่นะผมก็จะแซวอะไรเนาะ
ไปเฮ็ดผมมาบ่
โดยไปเฮ็ด
ไปทำไมอยู่เวียดเลย
โอ้ <laughs> พอแล้วใช่นี่
เออ ว่าสิตัวกับตัวบ่ได้ผู้นั้นว่าไปเฮ็ดอยู่เวียดเลยแล้วว่าอีแม่แล้วว่า
เอ อทางนั้นก็เป็นพยานให้เด้อติ
พยานแหละ
เอาไม้ไล่หน่อไม้บง
ไปไปเฮ็ดนั่นเนาะ
เอาตัวน้อยนี่แหละครับ
ท่านจะกินน้อยก็เอาน้อยลูกเอ้ยจะกินใหญ่ก็เอาใหญ่เอาโลด
บ่ได้คันเพิ่นให้ซีมแล้วก็ซีมใหญ่โลดเฮา
โดย
อื
<laughs>
ม
ชิมโลด เอา
บ่เอาเฮ็ด เอาอีกแล้วฟ้าฝนนี่เนาะ อ่ากำลัง ย่องอยู่รอบเที่ยงนะ อ่ามาตกมาช่วงสี่โมงห้าโมงแรง เอาอีกแล้วพี่น้องเนาะ อ่าผ้าฝนปล่อยไปตกมาอยู่บ้านซะแล้ว อ่าขึ้นมาอยู่ อ่าส้นอยู่ครอบครัวนี่พี่น้องเนาะ
เซ่มาได้แม่มันสิล่มนะเฮือนน้อง
อ่าพอดีว่าสิเข้าไป
อยู่ลุ่มคน
อ่าอัปเดตเยี่ยมยามทั้ง อ่าน้องแซ่เนาะหรือว่าทั้งสาวแซ่ อ่าก่อนหน้านี้มอบเงินปัจจัยให้ว่าจะไปเสริมสวยอ่าเสริมความงามว่าซั่นเนาะ อ่ามื้อนี้มาเบิ่งก่อนมื้อนี้พี่น้องเนาะ โอ้ยโห อันมาทางนี้ดีแต่ว่ามีเฮือนใหม่พอเลยสดแน่เนาะ
โดย
น่ะพอแห้งเด้นี่
โอ้ยสบายดีเด้
เอ้ย
อ
สวัสดีเด้อเนาะ
เท่า
โดยทางน้อง
ให้ลูกเอ้ย
อ่าน้องใด
ใจ
อืมสบายดีน้องเด้อ โอ
โอ้้เป็นสาวเวียดสาวแก้วเลยเนาะเนาะซุมื้อนี้เนาะ
ยเนาะ เฮ้ยนะมาเออเอาพอดีแล้วสารมาพี่เนาะ
โดยทั้งขี้คุยนะเอิ้นเทื่อเทื่อก็บ่มาหากันเว้ย
เอาเอาเอา
แม่นเอิ้นแซ่แซ่อยู่
เออ
เออ เอิ้นผู้น้อยๆนี่ก็บ่ได้ยินเอิ้นผู้น้อยๆนี่ก็ได้บ่
<laughs>
เฮ้อ บ่ฝรั่งน้อย อ๋อ
บ่ใหญ่มามันยังคือฝรั่งบ่
แล้ว โอ้คืองามขึ้นให้ซุมื้อนี้ว่ะ
ยังก็
งานคือลายเก่าแล้ว
งามเว้ย
<laughs>
เนาะว่าเสียงเนาะ
โอ้ยงามกว่าเก่า
โอ้งามงามงามอ่า
อืม
โอก็ว่าโอติบ่โอก็สิว่าให้โอบ่ซั่นน่ะ
อืม
เลื่อยเนาะ
โดย
อืม
อ๋อคือลายคือเก่าแล้วนะคือลาย
ได้ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนอยู่บ่เฮ้ย
กันแล้วมื้อนี้เฮ็ดเชีย
หักก็แล้ว
โอ้
อื
โดยโดย
ม
เฮ็ดเชียยามัน
เสียมันปลูกมันนำบ่
อยู่
หลายอยู่บ่เนาะ
เสียมันปลูกมัน
ได้หลายเขาบ่มีดินบ่มีดินกว้าง
อื ม
มาแต่ไสสะนั่นน่ะ
มือจะให้
มาแต่ให้
แต่ให้เนาะ
เอ้า
คุณนั่น
สิ สิกูหุยเองแห้งซะดอกพี่น้องเอ้ย
คักอีหลีติ
ทางนี้แบบนี้
ที่ลึกอีหลีนะบอกจากใจเลยแบบ
อืม
คิดเห็นสภาพไอ้แซ่กับแม่ตอนนั้นน่ะ
แบบเดียวกันเลยบ่
โอ้ ยแบบนี่เลยแหละเออ ฝนตกลิ้นมาสิแห้งแล้ว
อืม มานั่งนี่ก่อนนะชะอ่าได้มาเลยเนาะเอานั่งนี่ก่อนนะ
มาพี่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  อ่าอย่าขี้คุยหลายเอิ้นใช่น่ะนะ
อ๋อไม่ได้คุยไม่ได้ยินเด้
เนี่ย
ไม่ได้คุยแพ้ก็คุย
เออเห็นว่า
อืม
ไม่ได้ยินดิ
เห็นว่ามีผู้ว่าไทยว่าเธออ่าจีบก็ได้
เนาะ
อ่า
มีพลัง
เอาสักอันบ่ได้ก็ติดไม้นำแน่
เลย
อ่าไมโครโฟนนำแน่ยันบ่ได้ยินเสียงฟ้าฝนยังตกอยู่
ลุงลุงถามไปดี มีผู้บ่าวเลยบ่ซุมื้อนี้
บ่มี
เอ้าบ่อยากเชื่อนะ
บ่มีผู้บ่าว
บ่อันนี้เด้ซะสิมีพ่อใหม่หรือยังอันนี้น่ะบ่ ฮะ
ยังอยู่ปะ
บ่ คิดฮอดแต่พ่อบุญนั่นแหละเนาะ
พอพลัง
พ่อบุญสารวัตรบ่
เออ มื้อนี้ก็ได้ไปอันสวนคืออยู่บ่มื้อนี้ก็
โดยเมื่อที่ชวนนำแล้วแล้ว
อื ม บ่คือเก่าเลยเนาะลุงเนาะ
บ่คือเก่านะ
โอ้คือเก่าแล้
บ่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 คือบ่คือบ่คือคนเฮาน่ะมันมันมีกินมีอยู่ขึ้นมีเฮือนมีซานที่แบบว่ามันบ่ได้ทุกข์ใจปานใดมันก็
ว
อืม
หน้าตามันก็สดใสขึ้น ดีบ่ดีก็ว่ายามมื้อแลงผู้บ่าวโทรมาหาคุยกันอ่าเติมความหวานให้กันอาจสิเป็นไปได้
เพิ่มวิตามินไปอีกดิ
โอ้เจ้าเพิ่มวิตามินเพิ่มแคลเซียมเข้าไปแล้วเพิ่น
<laughs>
บ่มีผู้บ่าวมีแต่หุ่นน่าจะบุญแหละ
นั่นล่ะเนาะ
อ่า
โทรนำ
เป็นว่าเนาะ
ไผก็จีบเฮาคือล่ะ
บ่เฮ้ย ได้เฮือนใหม่สิก็บ่ได้มีบ่ผู้บ่าวมาจีบบ่ฮักบ่หมายจังซี่ได้
บ่มี บ่มี
เว้าอีหลี
คือเว้าอีหลีบ่ได้ตัวเด้
ว่าคนในบ้านนี่นะคนในบ้านแบบว่าหรือว่าคนบ้านอื่นเนี่ย
ในบ้านนี่ก็บ่มี
บ่บ่มีเลย
โดยบ่มีเลย
โอ้
เต้ได้หัวกันใช่ไหมเนาะเออหมายว่าบ่มีอีหลีถึงบ่เสียงไง
แม่น บ่บ่แน่ได้ถึงเทื่อเราปฏิเสธบ่จัก
อ่าจะว่าเขามาจีบจนตัวปิดประตูเฮือนใส่ประจักษ์เนาะแบบแซ่แซ่ตับ
บ่ก็
ก็ได้
บ่มีไผไปลิ้น
ไม่ ยังบ่ทันได้พร้อมสิเปิดใจนะว่าง่ายๆด้วยเนาะ
อัน
มันสบายเลยเนาะ
เออ
เออ
อายุเท่าไหร่แล้วซะตอนนี้นะ
ลายแล้วบ่ฮู้
<laughs>
เออบ่อะไรคนเฮาน่ะมันมันมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปตั้งแต่ผมหมดแล้วว่าเสียงไงแต่กี้ผมยังหยุงยองโอ้ยชั่วโมงนี้ผมเกลี้ยงผมยางได้ชั่วโมงนี้ได้
อื ม แต่ก่อนนี่
เอามาอ้าวมาแต่ให้นี่บ่ได้แบบนี้แต่กี้น่ะ อ้าว
ยุ่งแต่ก่อนเนาะ
โอ้โห อย่าว่าแต่ผมเถอะว่าเสียงไง
ยุ่งยุ่งหกเนาะ
แม้แต่มองนอนก็ยังสมุงหมูแต่กี้น่ะ
โอ้เนาะเดี๋ยวนี้นี่ผมเนาะก็เกลี้ยงเนาะ
เกลี้ยงนะเกลี้ยงนะเพิ่น
นั่นไปเฮ็ดผมมาบ่
โดยไปเฮ็ด
เวียดเลย
อ๋อ พอแล้วใช่นี่
สิตัวกับตัวบ่ได้ผู้นั้นว่าไปเฮ็ดอยู่เวียดเลยแล้วว่าอีแม่
เออทางนั้นก็เป็นพยานให้เด้อติ
พยานแหละไปไปเฮ็ดเนาะเนาะ
เด้อ
อ่าไปเฮ็ดก็เออไปเฮ็ดแล้วล่ะว่ะ
ก็มีเงินก็ไปเฮ็ดแล้วตอนกี้ก็บ่มีเงินข้าวกินก็บ่มีเฮ็ดนี่ยัง <laughs> นี่ก็ ละหัวหน้าใจบุญซอยเด้ เฮือนก็มีข้าวกินก็มีก็เฮ็ดแล้ว
เนาะแต่ให้นาตะกร้าหรือว่าหัวสวนก็เฮ็ดคือเก่าเนาะน้องเนาะ
โดย
บ่ปะบ่ทิ่มตัวนี้เนาะ อ้าวมื้อใดมื้อใดมื้อหนึงเพิ่นบ่ได้ซอยเฮาเฮาก็ยังมีข้าวกินหั้นนะ
<laughs> โดย
แต่อยู่เนาะก็ยังขยันยังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าอยู่เนาะ
โดย
อ่า ของปลูกของพัง
ถ้าเฮ็ดเวียกเอ้ยเออบ่เฮ็ดเวียกกินยัง
เนาะ
ว่าง่ายๆก็คือมันกับน้องก็เฮ็ดอยู่
โดยเฮ็ด
อ่าหรือว่า เอ่อให้เฮ็ดอยู่บ่ล่ะ
โดยเฮ็ด
ไปซักเขาให้บ่
โดย
เออไปเฮ็ดนำกันสามคนคือเก่านะ
สาม
โอ้มีเพิ่มหลายได้ดุงเอ้ย
เพิ่ม
กับหลานเฮา
มีจักคนก่อนในเฮือนตอนนี้นะ รวมหมดเลย
ที่น่ะเพื่อน
เอ้ยมันท้องสามเอ้ย
เอ้ยแล้วก็มาอยู่พี่บ่เดี๋ยวนี้นะ
โดย
แน่นอึ้งทึ่งอยู่นี่เบิดที่
เอาแล้ว
เอ้ยเป็นแม่กหมาย
เด้ออันพูดเป็นแม่กะไม้อะเนาะ
เอื้อกอกเด้อยู่นำเฮานี่แหละ
อ๋อมาอยู่ง่ายมาอยู่เฮือนหลังแล้วเดี๋ยวนี้นะ
โดย
เออโดยโดยอ่ะลูกลูกเอ้ยเจ้าจะคนก็ล่ะ
สอง
มียิงผู้ชาย
ผู้หญิงผู้หนึงผู้ชายผู้หนึง
ใหญ่เลย
ผู้หญิงอ่ะ ผู้ชายแล้ว
เออไปเฮ็ดให้ซอยกัน
โดย
โดยโดย คนตุกแท้บ่เสียงนี่บ่เฮ็ดได้
แม่นหยังวะ
มันยังได้เป็นพี่น้องเอ้ยนี่
ตกมาตกช่วงค่ำเนาะ
เข้ามาเบิ่งอีหล่าเพิ่นนี่แหละโอ้ยเฮือนเราเซ่จนสิล่มนะฮะ
โดย
ว่าเดี๋ยวสิเข้าไปอยู่ดุงเอ้ยจักหน่อยก่อนฟังเบิ่งผ้าผลก่อนวะ
น่ะดงโอ้ยดงคือ
เอามาเล่น เลือเลือ
อ่า
เล่นเล่น
นึ่งแล้วบ่เข้า
หนึ่งแล้ว
มีมีบ่แนวกิน
บ่มี
อ้ายหิวข้าวอยู่เด้นี่
บ่มีอาหารกินเนี่ย
โอ้ยตาย
บ่มีไก่
โอ้ย
บ่มีจะโตเลยไก่
อ่า ว่าบ่ได้ช่วงนี้ข้าไก่กินก็กินได้บ่ดีได้ช่วงนี้
ข้าวก็มีบ่มีอาหารกินเด้
จะว่ายังก็แม่มีแต่ไก่เวียดใช่บ่
โดยมีแต่ไก่เวียดและกันซื้อไก่เวียดก็มี
อ๋อเจ้ามาขายว่าขี่รถมาขายหั่นบ่
ไก่เวียดที่ว่าอ่า ซี่โครงไก่เวียดน่ะบ่หรือว่าได้ไหนไก่เวียดคือเจ้าเลี้ยงเป็นตูนะ
เฮาบ่ได้เลี้ยงไก่เวียดหมดตายคันเลี้ยง เลี้ยงบ่ได้แบบนี้แหละไก่เวียด
ไก่แบบนี้บ่
โดยแบบนี้
อ๋อนึกว่าไก่ซี่โครงแบบเจ้ามาเลาะขายนะ โอ้แม่นเนาะ
ว่าง่ายว่าไก่สีบ้านเฮาตะกี้ที่มัน ย้อมสีเขียวสีแดงนะแม่นบ่
ไก่พันธุ์เนาะ
โดยตอนมันยังน้อยมันเป็นสีเขียวสีแดง ตัวนี้ได้บ่นี่
เออ โอ้เนาะนิ่งคือเก่าเนาะมายามใดกันทั้งนี้โอ้
บ่ได้เพิ่นนิ่งเนี่ยบ่แม่นหยังเพิ่นเห็นขนมน้ำขี้แห่เจ้า
<laughs>
เบิ่งตาได้จ้องได้ขนม
บ่ใช่
จ้องอย่างนี้นะ
โอ้ยเนาะ
มื้อใดเด้ลุงเสียงเสียหายมื้อใดเด้ลุงเสียงเสียหาย
เอาซะคันจ้องนั่นก็จำเป็นแล้วซะเนาะ
<laughs>
โอ้ยรถจอดไว้ลุ่มบ่ขึ้นมาบ่ได้ปกตินี่สิมาจอดอยู่โรงเรียนนี้
โอ้ยมันมื่น
แต่ว่าขึ้นมาบ่ได้อยู่นี่มือ
มันโกน
ทางมันก็โกนเนาะ เอา
กับใจละ กับใจน้ำมือกับใจเด้อ
<laughs>
บ่ยิ้มบ่เยี่ยมเอาแล้ว
กับใจ
จากเป็นแท้นี่
กับใจ กับใจเด้อว่าเสียง ไม่ได้ปากไม่ได้เว้าเลย
เรียบร้อยเลยบาทนี่เนาะ อ้าว
นับมือยังคือกระตุ้นขึ้น ยังคือกระตุกกระตาน้อยไปบาดนี่บ่ปากบ่จริงเลือดซ้ายเลือดขวาอยู่น่ะ จ้อยลงบ่แซ่ตัวว่าจ้อยลงบ่
ไม่ได้จ้อยนะ
เรายืดบ่
ฮะ
เรายืดบ่
ยืดยา
สูงเลยเนาะ
แม่น
ใหญ่เนาะ เออเเอาเนาะทางอันน้อง ใดนี่ก็ นี่เนาะอยู่คือนี่คือเก่าบ่ล่ะ อืมบ่ได้มาเยี่ยมยามเติงเลยเนาะ อ่า เอาเอาตามนั่นแหละพี่น้องอันหม้อยังชานะไผ่ต้มนะ
ต้มน้ำไม้
ไปขายมืออื่น
โอ้ห่วย
บ่สิรอให้มันสุกอยู่เดี๋ยวนั่งท่ารอมันสุกอยู่ ซื้ออยู่นี่เลยว่ะ
เนาะสุกแล้วบ่จักบ่ของเจ้าว่าแม่
เลย
ห่านไปเบิ่งใช่ไปยังเฉลุง
เราได้หลานสาวแล้วสองคนน่ะ
ใช่ใช่หลานสาวอยู่ใช่นะเอิ้นหลานสาวมามาขายไป
ละกี่ลานชา
เราไม่ต้มมา
ป้างามจู้
เต้ลาน
เออ
มาขายน้ำไม้ต้มได้นี่สุกยังน้ำไม้ต้มเจ้าน่ะล่ะเอ้ย
จ้ำแจ่วนะตอนแรงนี่เนาะ
เลย
เล็กอะไรเนี่ย
เอาเอาน้องตากผลนี่ยังกันน่ะเนาะ
จู้
เอา ลูกแล้วบ่
บ่แม่นบ่แม่น
เออ
นี่ล้านนี่
นั่นแหละสองคน
นี่ลูก
ไปฉลุงบุกเบิ่งหน่อไม้บ่
เออลูกเด้
เออเอาเบิ่งชาแช่เบิ่งหน่อไม้แน่เนาะ อ่านั่งอยู่นี่เป็นเบิ่งเด้อ โอ้เอาเนาะ เปลี่ยนชมบรรยากาศก่อนเนาะอันนี้ทางเขาเจ้า อ่าหน่อไม้มาขายเนาะ โอ้โหใช่นะ อ๋อเต็มหม้อ
ไปหาบ่แม่นบ่ล่ะ
โอ้โดยผู้นี้บ่
แม่นนี่
โอ้เอาสบายดีเด้อล่ะเด้อ ทางผู้นี้นํเนาะ
เออ
โอ้อุ้มลูกน้อยบ่นี่หลานบ่
โดย
เออ หอยคือ กี่ว่าแผดนะเนาะคือกันคล้ายๆกันแท้นี่
นำกันลูก
แม่น
ลูกคนละพ่อละแม่แต่ว่า
อื ม
เป็นหลานเนาะเบิดเลย
ยังเรียก
บ่ได้บ่ได้มีพ่อมีแม่บ่ได้สองคนนี่นะ
แม่
เอา
นี่สามคนก็นางนามนี่
เออเอาพ่อกับแม่อยู่ไสนะ
นี่น้องมัน
เออบ่ลุงลุงเลยถามทางน้องเพิ่นนะบ่สักก่อนนะ
พ่อแม่มันปะแล้ว
พ่อแม่น่ะอันนี้น่ะเป็น อันอีนางนั่นน่ะเป็นหลานของอ่า แม่เราอ่าลูกลูกของ ลูกของอ้ายแล้วน่ะมีผัวเนาะมีผัวหรือมีเมียนี่แหละเขาเจ้าเลิกล่ากันเลยเขาเจ้าปะนางน้อยนี่ไว้
แม่
กูกับบ่เลี้ยง
แล้ว แม่
อ๋อเท่ากับมันเดี๋ยวอันชื่อยังล่ะ
ป้า
ชื่อปลา เอ้าน้องปลาอีกแล้วเนาะ เอออันอายุเท่าไรแล้วใช่ไหม
ได้สิบสี่
สิบสี่ปี
ฮอดบ่สิบสี่
อันบ่ได้มี อยู่น้ำพ่อกับแม่ด้วยฉันบ่อยู่น้ำเจ้าฉันบ่เดี๋ยวนี้นะ อ๋อ
แม่เฒ่าเลี้ยงหมดเลี้ยง
นี่บ่เฮือนหลังนี่บ่
ทำนี่แม่เฒ่าเลี้ยง
ฮะ
ไปทำนี่
อยู่เฮือนหลังนั่นบ่หลังไม้อันบ่
พอเฮ็ดให้ลูกเอ้ยก็เฮือนอยู่ก็บ่มี
ใช้อัน
นี่เฮือนอยู่ได้แล้วคอยช่วยแล้วข้าวกินบ่มี
โดย เออเอาเอาซะเนาะ
ตื่นแต่หกโมงสองคนเนี่ยไปหาหน่อไม้แต่ละมื้อน่ะมาต้มไปขาย
มือ
โดย
มือไปหา
โอเคมาละหาแนวมาคีบก็ได้มาขายให้นะบ้าวมาเดี๋ยวสิซื้อซอยหาแนวอันนั้นมาก็ได้ให้ทางเอามาให้ทางลุงก็ได้ปะ <laughs> แทนคีบได้มีบ่ล่ะ
หน่อไม้ไล่บ่นางนี่น่ะ หน่อไม้ไล่แล้วบ่เสียงเอ้ยบ่แม่นหน่อไม้นี่นะหน่อไม้ไล่แท้ๆได้นี่
โอ้คักแล้วเนาะ
โดยอ๋อยอดใหญ่ปานนี้เลยล่ะ อีหล่าไปหาอยู่ไสนี่น่ะ
ไกลลูกโอ้ยขึ้นภูขึ้น ไกลไปแต่เช้า ขึ้นภู
เฮ็ดเนาะ
อาโกย
อันหาอันเนี้ยมาใส่อยู่ล่ะมีบ่ หาเนี้ยมาใส่
ไม่ไล่เป็นบ่นะ
บ่เนาะ พูดดีโลอันนี้
โอ้ยเห็นน้ำไม้ใหญ่สิคิดฮอดเมียเด้
กินหน่อยทอดเมีย
เอาเมียเฮามากได้แม่เอ้ยต้มนี่โอ้ย
เออ
เนาะโอเชียงเนาะ
โดย
หน่อไม้ไล่หน่อไม้บง
เอาตัวน้อยนี่แหละครับ
คันจะกินน้อยก็เอาน้อยลูกเอ้ยจะกินใหญ่ก็เอาใหญ่เอาโลด
บ่ได้คันเพิ่นให้ซีมก็ซีมใหญ่เด้อเฮา
โดย
<laughs>
กินโลด
บ่เอาเฮ็ดอันนั้นช้าซอยน้องเพิ่นน่ะได้ลุง
โดย
อันอันตุขี้บ่มีบ่
บ่มี
เนาะ
อย่าเฝ้าว่าซีมก่อนซีมก่อนคันว่าได้สินั่งท่าก่อน
ยานมัน
เออเอาสาวลองชิมมันก่อนเนาะ
อันจ้อยอยู่ดาที่
อย่ามันบ่ทันได้สุกเนาะ
โดย
ต้มจะโดนแล้วแม่
เดินแล้วใต้ไปอยู่ขึ้น
อ๋อคือได้ขึ้นมา
รถไป
บอลี่นะบ่
อันเตอไปตลาดต้มเลย
อ๋อไอ้แม่ไปตลาดตอนนั้นเนี่ยแม่ต้มเลยบ่โอ้สุกแล้วขนาด
แม่นั่นแหละขึ้นรถลูก
โดย
อืม
ก็ไปค่ายต้มก็ไปค่ายนี่ไปค่ายอื่น
อันนี้ไปขายมื้ออื่น
โดย
เจ้าเฮ็ดแบบไรทุงแบบไรเจ้าเดี๋ยวเขาจะจุ่มเขาจะชี้ซอยดอก
โดย
เฮ็ดใส่ถุงก็ได้คันมันจืดเด้อ
โดย
โดย
อ่า
บ่หย่อนใหญ่โลเนาะ
ไม่ทงลูกเอ้ย
ไม่ทง
เอาชื่อๆนี่นี่คือยา
บ่เป็นหยังหาไม้ห้อยมาห้อยคือตะกะแตนนี่
กองแบบนี้ก็ได้ลูก
ได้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  คิดว่ายังไง
จืดแล้วบ่
เรียบร้อยแล้ว จืดแล้วจืดแล้ว
ไป
อยากกันแน่ฮะเนาะ เจียวกับปิ
ลูกประชาลูกลูกแม่ ทำนี่ลูกลอยทำนี่เขากันเล่นทำกันทำกันหมดทำคน
ไปทางไหนใส่ลูกสาวจ้ะน่ะ
ไปเล่นแล้ว
โอ้ผู้น่ะนั่งเล่นไพ่อยู่ผู้ บ่แม่นว่าอยู่
อันน่ะ
ไปแล้ว
ทางนั้นน้องน้องปลานี่เป็นร้านเนาะ
โดย
ผู้นี้ก็ร้านคือกันบ่
โดยร้านหมด
โอ้ขยันเนาะไปหาหน่อไม้น้ำกันสองคนบ่ลูก
โดย
โอ้
ไปได้หลายกว่า
คือกัน
เนาะ
ไปซ้ำกัน
ไปซ้ำกัน
ถามคนเลย
สี่คนห้าคนอยู่อยู่เฮือนในหมดโอ้ตะกี้ลูกเอ้ยบ่ได้เฮ็ดให้เฮือนอยู่ก็บ่ได้
อืม
ยากทุกยากเฮือนอยู่ก็บ่
บ่เนาะขยันเนาะมันไปซุมื้อบ่ลูก
กูมือ
ไปหา
ไปหาหน่อไม้นี่
ลูกมันเดียวเชียว
เนาะ
เฮ็ดให้ลูกเอ้ยเฮ็ดชวน
เจ้าซิมรู้จักว่าลุงลุงซิมมามันสุกแล้วว่าเจ้าซิมเจ้าบ่สุกบ่จ๊ะ
บ่มีไผเฮ็ดให้เฮ็ดบ่เฮ็ดกินยัง
จืดแหละขมว้าวใช่ลุงว่าจืดแล้วใช่
เอาเลยว่าเขาเฒ่าแล้วบ่จ๊ะ
ต้มก่อนเด้อ
มันยังขมอยู่เนาะ
ผมมานะ
ต้มก่อนเด้อยังขมเลย
ยังขมอยู่เช้าต้มอีกก้อนก็ได้ใช่เนาะ
ก่อนให้มันชุกก่อนเด้อ
อีกจังน้อยเนาะเอาสุ่มไผ่เข้าไปอีกหน่อยนึง
ให้มันชุกก่อนลูกเอาเด้อ
อืม
แต่ว่าแต่ว่าลุงน่ะกินได้แล้วพี่น้องไม่ทำนี่กีฬาว่าขมขมแห้งมานะ
ยังขม
<laughs> โอ้เอาเอาเนาะหาซุมือแล้วก็ขายเบิดซุมือบ่
หาคู่มือมือนี่พักลูกแต่เชียร์หญ้าคู่มือ
ไปเสียหญ้าให้บ่
โอ้ย
อืม
ให้หน่อยเดียวเฮ็ดกว้างก็บ่แพ้
เลย
เดี๋ยวอึดเขาเด็กน้อยมาเฮ็ดให้มันเฮ็ดบ่แพ้
หาอยู่หากินเนาะ
เดี๋ยวมา
เออ <laughs> เอาเอาเอาซะเนาะนี่แหละขยันเนาะซอยกัน
เลย
นึกว่านึกว่าสิมันสิจืดแล้วสิดอกเรียกว่านั่นสิมาซอยทางน้องเพิ่น
เลย
เอาเดี๋ยวรออีกจังน้อยก่อนซะเนาะเพราะว่าทั้งอ้ายยังบ่ทันได้กลับหรอกสิเข้าไปหาทางน้องอันนั้นอยู่จักเราซื้อไปทางไหนบ่เสียงลืมได้อันนั้นเพื่อนทางนั้นซื้อดินบ่
เลียนนางเลียน
นางดินเนาะที่เฮือนเซๆหั่นแหละพี่น้อยบ่ได้เข้ามาเยี่ยมยามแต่เฮิงได้ไปล่ะเด้อตามนั้นแหละให้มันจืดก่อนจังน้อยก่อนก็ได้เนาะเออเอาเอามาเบิ่งทางนี้อีกก่อน <laughs> โอ้ยเนาะไม่ยังขมอยู่ดู
ไอ้น้องมันซิมบีถิ่มเลยเนาะ
เออ
เขาเฒ่าแล้วสงสัยว่าเชียงลุงเฒ่าแล้วกินขมได้ได้นะว่าง่ายๆซะแต่ซับนี่เนี่ยคือว่าพอดีแล้ว
<laughs>
คุณหันมาวันนี้ มุบมับมุบมับอยู่
ไผบ่ดีเอิ้นบ่
ฮะ เดินไปหาบอดี้ก่อนนะ
อืมอ่ะบ่ดีเอิ้น
ไปหาจับ
โดยโดย เอาซะเนาะอันน่ะทาง น้องแซหรือว่าสาวแซเนาะอันเป็นได้ซันทางอายะอยู่ดีไม่แห้งอยู่บ่
โดยอยู่ดีมีแฮง
อืม อืม ทางอันน่ะเอ้ยก็ยังนอนอยู่นี่คือเก่าอยู่เนาะ เออเพิ่นบ่ได้ยอมเลยว่าเบิดบ่ได้คิดว่าสิเมื่อบ้านเลยบ่หรือว่านอนอยู่นี่เลย
บ่ได้ยอมมาอยู่นี่ตายก็ตายอยู่บ้านนี้
อ๋อ
<laughs>
ลูกสามคนเนาะ เจ้าก็ให้อยู่นี่ตลอดเลยแมันบ่
ก็อยู่ตลอดนี้
เจ้าจะ
บ่มีเอื้อยเฮาบ่มีเหือนอยู่แต่เฮานี่แหละ
อืม คันสิเมื่อพุ่นก็บ่มีหม่องอยู่อีกเนาะ
เจาะดาวว่าหนูเจาะหา
เออ
โลกโล
อืมอืมอืม
ทำไมปล่อยกระจับอันเต้าพี่อันเต้าบาเต้าตักตรง
<laughs> เนาะ อืมอันนี้ก็เฮือนอันน่ะทางกันผู้ใหญ่เพิ่นซอยหลังนี้เนาะ
โดย
อื
แม่ลินเด้
ม โดย
แม่เล่นชอยหันแม่เล่นไปได้ชอยโอ้ยเฮือนอยู่ก็บ่มี
โอ
คือเฮือน้นั่งเล่นแล้วเฮือนแม่เฒ่าคือการหมด
อืมอันเพิ่นซอยอันทางผู้นี้บ่
โอ้ยชอยให้ลูกนี่โอ้ย
ซอยน้องปลานี่บ่ อ๋อ
เจ็บต้นลูกลูกนี้กูไม่พอไม่แม่ปะกัน
โดยโดย อืมอ่ะเนาะ มีอยู่หลายหลังอยู่จำนี้ก็เนาะสองสามหลังสี่หลังเนาะติดกัน แต่ว่าหลังตัวนั้นบ่แม่นแล้วว่าบ่
บ่แม่นเฮ็ดเอง
อ๋อหลังนั้นน่ะเขาเจ้าปลูกเองเนาะ แต่ก่อนนี่มันสิมีป่ากล้วยอยู่นี่หก
โดย โดย
อืม อืม
ว่าอะไร เอาไปฟังกันแบบ
ป้าสะเด้ออยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุคนเนาะ
อ้ายก็คือกันอยู่ดีมีแฮง
เออมาเยี่ยมยามถามข่าวเนาะ ตามนั่นแหละพี่น้อยเนาะ สิเข้าไปเยี่ยมยามทางน้องนั่นต่ออีกก้อนบัดนี้บ่ได้เข้ามาแต่หึงเลย โอ้เป็นปีแล้วบ่จัก
กินข้าวบ่มีอาหารกิน
<laughs> ต้มหน่อไม้
ทำไมยังไม่ได้ชุบ
อืม
ค่ะ
<laughs> เอาเอาเอาเนาะ แล้วหน้าทางน้อง นี่ครับมันอยู่นำกันบ่ดุ
โดยอยู่นำกันเฮือนนี้
อยู่เฮือนหลังเดียวกันบ่
โดย
อ๋อโอเคเดี๋ยวอันจังใด ย่างลงไปพุ่นก็ได้เดี๋ยวไปเอาถุงยังชีพน้ำบ่เสียงก็ได้เนาะอ่าพอได้อันเป็นของฝากของทอดเนาะ
เอาเนี่ยไปพุ่นละ
ไป มามาพี่ก็ได้ละ เพราะว่ารถนี่ขึ้นมาบ่ได้ <laughs> ก็ได้ย่างลงไปพี่ก็ได้ทางรถบ่เสียงจอดอยู่ดุมพุ่น <laughs> ไปอยู่ฝนหยุดแล้วเนาะ เออไปย่างไปพุ่นก็ได้ย่างไปพุ่นละ
ย่อง
โอเคเอาเอา น้องปลาแล้วก็อันผู้นี้ได้ซื้อหยังก็เจ้า
ผู้นี้
บ่นี่เจ้าเนี่ยซื้อหยัง
ชื่อนาง
ฮะ
ชื่อนางงาม
ซื้องาม
โดย
โอ้เนาะเจอน้องงามมีพี่เหล็กเดบาทนี่ <laughs> โอ้ เอาเดี๋ยวเอาถุงยังชีพจากทางเอ้ยใจดีเนาะอยู่ต่างประเทศไปหน่อยครอบครัวสีเชียงใหม่เนาะยังเหลืออยู่อ่าสองชุดแต่ว่าเขาสิให้เพิ่นชุดหนึ่งแล้วก็มีมีน้ำแบ่งกันพอได้กินมื้อหนึ่งนี่ได้ขายน้ำไม้หานี่ได้คนละเท่าไหร่ล่ะ
ไปคนชีชี
ไล่คนละสี่สิบพันโอ้เนาะเก่งแล้วนี่พี่น้องเฮ็ดเออมียังบาทนี่หอบยังมานะเสื้อผ้าเนาะโอ้โหเก่งเก่งอันนี้เนาะเออเสื้อผ้าหน้าแพเอออ่ะมามาพี่ก็ได้ชุมเจ้าอ่ะเอาผมไปเสียดีนี่เนาะเบิ่งเด้อก่อนเด้อให้เราดึงเครื่องออกมาก่อนแป๊บนึงอืมอ่ะเดี๋ยวเด้ออันนี้แบ่งกันหน่อยเอออืมอ่ะน้องปลามาหาบ่เสียงพี่ก็ได้โอเคอันอันผู้นี้ไผสาผู้นี้นะ
น้องเฮา
น้องเจ้าบ่อ๋อแต่ว่าบ่ได้แม่นน้องเจ้าบ่เป็นพี่น้องกันเนาะอืมเอาลูกอ่ะอืมเด้อเอาอันนี้อันน่ะถุงยังชีพทางอันน่ะผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็ลูกเด้อเดี๋ยวเอาลูกมือเอาลูกมือเอาลูกอืมโอเคเอาน่ะชุมเจ้าอยู่น้ำกันอันน่ะเอาเดี๋ยวเอามีเพิ่มอีกก็ได้เอาใส่ใช้บ่นี่บ่มีถุงใส่พวกเสื้อบ่ลูกเอาใส่พวกเสื้อ <laughs> เป็นนี่ได้ซะเนาะจำเป็นแล้วเอ้ยเอาแบ่งกันอืมโอเคเอาลูกอ่ะได้บ่อยู่ได้บ่สองสี่หกอ่ะเอาเพิ่มเป็นสิบอืมอ่ะเออเอาอันนี้เดี๋ยวจังจังว่ากันอีกไปหน่อยเนาะอืมเอาก็ถือว่าเป็นเคสที่ทางผู้ใหญ่ใจบุญซอย
โดย
เนาะทางน้องป่าอ่าบ้านเฮือนซานนี่ก็ทางแม่ดินซอยเนาะ
โดย
อืมอายุสิบสี่ปีใช่ไหมเจ้าเนาะลูก
เฮาบ่ฮู้
เอาเท่าไรซะจำบ่ได้บ่
โดย
อืม อันว่าพ่อกับแม่น่ะบ่ได้อยู่เด้อเนาะ
โดย
อยู่แต่นำมันอายะ นำแม่เฒ่าเนาะ
โดย
อืมอ้ายน้องเจ้าบ่ได้มีบ่ซะ
บ่มี
เออเป็นลูกคนเดียว แม่อยู่บ้านใดลูก
บ้านตะนาง บ้านตะนาง
ตอนนี้ได้ เออเพิ่นมาเยี่ยมยามเจ้าอยู่บ่
โดย มันบ่ได้เยี่ยม
เอาบ่ได้มาบ่ แม่มาดิ้นนำอยู่บ่
บ่
บ่ได้มาเอออันพ่อได้ซะ
พ่ออยู่บ้านพ่อ
พ่อน่ะอยู่บ้านนี้
โดย
พ่อนี่ก็นอนอยู่เฮือนหลังเดียวกันนี่บ่
บ่
อยู่คนละหลัง
โดย โดย
เออแต่ว่า เรามีเมียใหม่ได้ซั่นบ่
โดย
อืมเพิ่นก็มีครอบครัวใหม่เนาะ
แม่มันมีผัวใหม่อยู่บ้านตะนาง
อ๋อแม่เจ้านี่ก็มีผัวใหม่อยู่บ้านตะนางอีก
โดย
อ๋อเท่ากับตอนนี้ก็
เขาบ่ฮู้เลยกันพ่อแม่ปะกันแต่ยังน้อยๆ
อ๋อคือตอนนี้นั่นเจ้านั่นอยู่นำมายาตั้งแต่น้อยเนาะ
โดย
โอ้โอเคโอเค เออเอาเนาะมื้อนี้ก็ได้ พบเจอทางน้องเพิ่นครั้งแรกแต่ว่าอันนี้ทางผู้ใหญ่ใจบุญซอยเรื่องบ้านเฮือนซ่านแล้วพี่น้องจะเดือเบื้องต้นไปก่อนพอได้อยู่ได้ส้นที่เซา อ่าก็ได้พบเจอก็ได้ว่าช่วยเหลือเบื้องต้นเพิ่นน้องไปก่อนมื้อนี้ก็เนาะพอได้อยู่ได้กิน เออเอาตั้งมุกตั้งใจเด้อล่ะเด้อหาอยู่หากินเด้อ
ใจเด้อไอเด้อ
เด้อเด้อเอาอยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีมีแฮงเด้อไอ
โดยเอาอะไรอันให้ทางน้องป่าอันฝากขมุกขอบใจทางอันน่ะ
ขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจบุญเด้อ
ผู้ใหญ่เพิ่นนี่ล่ะ โดย
คนอยู่ดีมีแฮง
เออให้มีแต่สุขภาพเข้มแข็งเนาะ
ให้มีสุขภาพแข็งแรง
อืมโดยโดยเอาเอาได้เนาะ เออเอาเนาะขอบมุกขอบใจหลายๆ โดย นี่ฮะให้ทางน้องงามจับกล้องให้เนาะโอ
ขอบใจ้เด้อ
ยเอาไปโอเคล่ะเด้อไปไปกันคอยเมื่อบัดนี้เนาะ อืม เออเด้อเอาตามนั้นแหล้วพี่น้อยเนาะ อ่าเพราะว่าทางน้องๆเพิ่นนี่ขยันเนาะ ซอยด้วยความขยันพี่น้องเนาะเอาความขยันมาก่อน อ่าตั้งมุกตั้งใจส่วนรายการนี่แหละเนาะ ที่เราพบเจอก็เจอรายเคสก็มีแต่หาหน่อไม้หน่อมันเลี้ยงปากเลี้ยงท้องอยู่ได้กินเนาะ นี่เราก็เป็นกำพร้า พ่อแม่เลิกลาพาจากแตกกันไปมีครอบมีครัวไม่เบิดเราอยู่กับไม่เฒ่าอันนี้ก็ แต่ก็แวะแวะเยี่ยมยามอัปเดตทางอนาน้อง งามลำแน่วันนี้กันเนาะ อ่าสาวแซ่เนาะ บ่ได้เยี่ยมมายามนานแล้วพี่น้องเนาะ ไปสนอคลิปนี้ก็สิได้ล่ำลาไปอีกคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเนาะฟ้าฝนก็หยุดตกแล้วพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิไปต่อเยี่ยมยามอีกเคสนึงเนาะเคสนี้ หนักพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเฮา ลืมเนาะหรือว่าทีมงานก็เคยเข้ามาสัมภาษณ์อัปเดตอยู่หลักๆเลยก็แม่นว่าเคสนี่ก็ทางลุงเฮิมเคยถ่ายทำโดยการแนะนำบอกทีมงานในบ่เชียงก็เคยมาถ่ายทำแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจบุญอ่าช่วยเหลือเบื้องต้นเรื่องข้าวสารอาหารแห้งเนาะช่วยเหลือต้นไปก่อนเนาะเดี๋ยวเฮามาฮู้จักกับน้องเพิ่นเริ่มต้นใหม่นำกันอีกรอบหนึงเนาะพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้ลาพี่และน้องไปก่อนบ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเบิดสุขุสุขคนสบายดี